สวัสดีครับ อยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ แล้ววันนี้นะครับ เรามาอยู่ในช่วงสาระหน้ายางกันนะครับฮะ โดยเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายนะครับ ในส่วนของตัวเลขและตัวอักษรที่อยู่บนยางกัน ว่ามันมีความหมายหรือสื่อความหมายว่ายังไงกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเราตามไปดูใกล้ๆเลยครับฮะ สำหรับตัวนี้นะครับนี่ตัวยางนะครับ มันจะมีรหัสอยู่ที่ยางเนาะนี่อย่างคันนี้นะครับจะเป็นเลข สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ สำหรับความหมายในแต่ละอย่างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรก สองหกสิบห้า นะครับ ตัวนี้หมายถึงความกว้างของหน้ายางนะครับ ความกว้างของหน้ายางก็คือ ความกว้างของหน้ายางตัวนี้นะครับ ซึ่งหน่วยที่จัดให้ตัวนี้คือ สองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ความกว้างหน้ายาง สองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับ บางคันจะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า ก็จะแคบลงอีกนิดหนึ่งนะครับฮะต่อไปนะครับ เรามาดูอีกอันหนึ่ง ตัวนี้คือ หกสิบ หกสิบ ก็คือความหนาของแก้มยาง แก้มยางคือส่วนไหน แก้มยางคือส่วนนี้ นะครับ นี่เราอยากได้ยางหนายางบางนะครับ ดูที่ตัวเลขตัวนี้เลย หน่วยเป็นมิลลิเมตรให้เหมือนกันเลยนะครับฮะ สำหรับตัว R นะครับ ตัว R ต่อไปเลย R คือเป็น radial นะครับสำหรับ radial ก็คือ ยางประเภทของยางตัวนี้นี่เองนะครับ ยาง radial จะเป็นยางที่มีคุณภาพดี ใช้กับรถป้ายแดงนะครับ ส่วนใหญ่ป้ายแดงทุกคันจะเป็นยาง radial หมดแล้ว เพราะควบคุมง่ายนะครับ ทรงตัวดีเกาะถนนดีนะครับ เพียงแต่ต้องมีการ เช็คตัวลมยางกันบ้างนิดนึงนะครับ สุดท้ายตัวนี้ตัวสุดท้ายเลข สิบแปด สิบแปด คืออะไรนะครับ สิบแปด ก็คือความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อแม็กเรานี่เองนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางล้อแม็กที่ สิบแปด นิ้ว แต่ยังไม่จบนะครับ นี่มาดูตัวข้างหลังกันต่ออีกนิดนึง เราจะเห็นว่ามันมีตัวเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอช ไอ้นี้นะครับ คืออะไรนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือ ตัวปริมาตรการรับน้ำหนักของล้อแต่ละล้อนะครับ น้ำหนักที่รับได้ต่อล้อคือ หนึ่งพัน กับ หกสิบ กิโลกรัม แสดงว่าสี่ล้อนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดนะครับ รวมกันได้ถึง สี่ ตันกว่าๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ H อ่า H นะครับ H ตัวนี้ ก็คือตัวที่ล้อนะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดนะครับ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คราวนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่า ตัวเลขต่างๆนะครับที่บนหน้ายางมีความหมายกันยังไงบ้างนะครับทำให้เราสามารถเลือกยางนะครับ ได้ให้ตรงกับที่เราต้องการในการใช้งานเราได้เลย ตัวเลขอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญในการเลือกยางนะครับ ก็คือ นี่มันจะมีเลขสี่ตัวอยู่นี้ ซึ่งมันจะแบ่งเลขเป็นสอง สองนี้นะครับ ตัวเลขคู่หน้านะครับ ก็คือจะเป็นสัปดาห์ที่ยางตัวนี้ถูกผลิตขึ้นมา อย่างตัวนี้ก็คือผลิตในสัปดาห์ที่ สี่สิบสาม ข้างหลังนะครับ ก็คือปีผลิตนะครับ ของปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับ แต่มีอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเสริมให้นิดนึง เราจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ อ่าตัวยางของที่มาโรงงานเราจะมีคำว่า เอช ที นะครับ เอช ที อันเนี้ย ยางนะครับมันจะมีมาตรฐานอยู่สามแบบ เอช ที เรียกว่า Highway Terrain Highway Terrain จะเป็นยางที่สำหรับวิ่งบนถนนทางฟุตบาททางหลวงนะครับที่สามารถใช้ความเร็วสูงได้ตัวนี้จะเหมาะกับการวิ่งด้วยความเร็วสูงมากนะครับอีกยางประเภทหนึ่งนะครับที่บางทีเราไปแต่งแล้วเปลี่ยนกัน ก็คือยาง เอ ที เอ ที เขาเรียก All Way Terrain นะครับ All Terrain นะครับตัวนี้สามารถวิ่งได้หมดไม่ว่าจะถนนหลวงออกเขาลุยป่านะครับสามารถได้ตัวบั้งของล้อจะมีความลึกกว่า สามารถลุยได้เศษกิ่งไม้นะครับบิดได้นะครับ อีกอันนึงนะครับที่คนเล่นกันแต่จะเห็นไม่เยอะมาก คือ เอ็ม ที หรือ Mud Terrain นะครับตัวนั้น ตัวความลึกของของตัวบั้งล้อเนี่ยจะเยอะมากเพื่อใช้ในการลุยป่าโดยเฉพาะนะครับแต่ถ้ามาวิ่งถนนหลวงตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่จะมีความกระด้างหรือความแข็งมากขึ้นนะครับเนาะ นะครับนี่ก็คือเป็นความรู้เกร็ดย่อยๆนะครับสำหรับ เรื่องการใช้งานของตัวล้อเรานะครับเราสามารถเลือกได้เลย สำหรับโปรดีๆนะครับอของ Mitsubishi นะครับ เราก็สามารถติดต่อมาได้นะครับอยากได้ลายล้อแบบไหนนะครับหรือได้โปรแบบไหนอันนี้ติดต่อผมได้ตลอดนะครับในวันนี้ต้องไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับอ่า